สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลที่รักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวตึงลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 3 มิถุนายนเวลา 3 ทุ่มตรงของประเทศไทยนะครับ มีฟุตบอล FA ครับรอบชิงชนะเลิศลงแข่งขันกันอยู่ 1 คู่เป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยถึงฟุตบอลคู่นี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันท่านใดนะครับ ที่อยากจะเข้ามาพูดคุยวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่ลีกดังและลีกชั้นนำทั่วประเทศนะครับ SID Line หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ทางเรายินดีต้อนรับทุกท่านเปรียบดั่งครอบครัวและยินดีตอบโจทย์ทุกๆท่านทุกๆ 24 ชั่วโมงกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่เคยพบกันมานะครับ เป็นทางฝั่งแมนซิตี้เอาชนะไปได้ 3 นัดนะครับ และแมนยูเอาชนะไปได้ 2 นัด โดยนัดล่าสุดนะครับ แมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ 2 ประตูต่อ 1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เรามาดูกันที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แพ้เพียง 1 นัดนะครับและชนะ 4 เกมรวดจาก 5 นัดนะครับ โดยนัดล่าสุดก็ชนะฟูแล่มไปได้ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงแข่งขัน 5 นัดหลังสุดนะครับ ก็เอาชนะไปได้ถึง 3 นัด และแพ้ 1 เสมอ 1 นะครับ โดยนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปที่ 1 ประตูต่อ 0 นั่นเองนะครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาของแมนซิตี้นะครับไม่มีผู้เล่นอาการบาดเจ็บใดๆรบกวนนะครับ แถมยังจะได้เควิน เดอบรอยน์นะครับกลับมาลงสนามในเกมนี้รวมไปถึงแจ็ค กรีลิชนะครับและรูเบน ดิอาร์สด้วยนะครับแกนหลักตัวอื่นพร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับส่วนทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกุนซือเอริกเทนฮากนะครับก็จะยังไม่มีอองโตนี่มาซิยาลนะครับรวมไปถึงมาร์ติเนสนะครับ และฟานเดอร์เบกนะครับและฟิลโจรวมถึงทอมฮีสตันด้วยนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนผู้เล่นแกนหลักตัวอื่นพร้อมจะลงสนามในวันนี้แมนซิตี้นะครับจะมาในระบบ 3-2-4-1 นะครับจะนำโดยผู้เล่นแกนหลักๆ อย่างเควินเดอบรอยน์นะครับกุนโดกันกริลิชและฮาแลนด์ยืนล่าตะข่ายในวันนี้นะครับส่วนแมนยูไนเต็ดนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับจะนำโดยผู้เล่นแกนหลักๆ อย่างคาเซมิโอนะครับซานโชบูโน่นะครับรวมไปถึงกานาโชและมาคัสรัชฟอร์ดเป็นหน้าเป้าในวันนี้นะครับ เกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครั้งแรกเลยนะครับที่เกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศของ FA ครับนะครับเกมนี้ยังไงก็มองว่าไม่ใช่งานง่ายของแมนซิตี้แน่นอนนะครับเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องการกระหายชัยชนะนัดนี้เป็นอย่างมากเพื่อลุ้นทริปเปิลแชมป์ให้กับเดนฮาร์กในปีนี้นะครับผมฟันธงไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะคว้าถ้วย FA ครับมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตัวตึงลูกหนังขอลาแฟนบอลที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับก่อนจะลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตัวตึงลูกหนังได้ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ